อรุณสวัสดิ์ยามมื้อเช้าจ้า ได้เวลาไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ นะคะนี่ ไปแล้วพี่น้อง ถึงเวลาเลิกงาน 5 โมงค่ะ ฝนตก ฝนนี่เพิ่นชอบตกลัดแท้ ยามมื้อเช้าจั่งซี้ ฝนสิชอบฮำก่อนไปทำงาน แล้วก็หลังเลิกงานนี่เพิ่นสิชอบฮำเฮา แต่ว่าฝนตกนี่เอี้ยนแล้วนะคะ กลับบ้านก่อนเด้อค่ะ เมือบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อ มาฮอดบ้านแล้วก็มานึ่งข้าวเป่าไฟ มาอุ่นข้าวเย็นไว้ท่าก้อนแก้วก้อนคำก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าก้อนแก้วก้อนคำนางภานี่เพิ่นเอารถไถติดโรตารี่ไปตีข้าวไปหว่านข้าวนะคะ มื้อวานนี่ก็ไป มื้อนี้ก็ไปคือกัน แต่ว่านางภานี่บ่ได้ไปซอยน้องก้อนแก้วก้อนคำนางภา เพราะว่าเพิ่นไปส่งบายศรีแล้วนะคะ ส่งทางเจ้าภาพนะคะ เฮ็ดกับข้าวยามมื้อแลงนะคะ มื้อนี้สิป่นปลาทู กินกับผักหลายๆ เนาะค่ะ ยอดผักบุ้งกำลังถืกน้ำ อัวน้ำ นี่ค่ะ พาข้าวพาแลงนี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปกตินางภาก็สิเตรียมไว้แล้ว แล้วก็สิจั่งไปซอยน้องก้อนแก้วก้อนคำเฮ็ดงานบายศรีนะคะ แต่ว่าก็ยังเว็นๆ อยู่ ก้อนแก้วก้อนคำนางภาว่าจั่งใดเกาะ หิวแล้วว่าซั่น สั่นแล้วว่าซั่นว่า เพราะว่าลาวเนี่ยไปเขี่ยวหว่านข้าวสองมื้อแล้ว ฝนตกแล้วบ่ทันได้ทิ้งช่วงให้เนาะ เฮาก็เฮ็ดยากเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าหว่านตม แต่ว่าเอาโรตารี่ตีเลยนะคะ ขับรถไถติดโรตารี่ตีดินเลยนะคะ แล้วหว่านเลยเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวพาแลงจ้า ขอบพระคุณที่ติดตามนางภานะคะ